ตอนนี้นะครับเราก็ถึงหน้างานที่ราชบุรีแล้วนะครับ ก็จะเป็นห้องเย็นนะครับสองห้องด้วยกันนะครับ ก็จะมีห้อง chill แล้วก็ห้อง freeze ส่วนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นห้อง anteroom ที่เอาไว้สำหรับในการโหลดสินค้าเข้าออกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกัน เพราะว่ามีหลายอย่างที่อยากจะแนะนำว่ามีอันไหนเหมือนกันหรือต่างกันยังไงนะครับไปตามผมไปดูเลยครับ ก็สำหรับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้อง anteroom นะครับ เป็นห้องที่ไว้สำหรับพักสินค้า เตรียมเอาของเข้าห้องเย็น หรือเอาของที่ออกจากห้องเย็นขึ้นรถเพื่อที่จะไปส่งให้กับลูกค้านะครับ ก็พื้นที่เหลือๆเลยครับ แต่เดี๋ยวเห็นลูกค้าบอกว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเทปูน อันนี้เราก็แนะนำด้วยนะ เพราะว่าไอ้ห้องเย็นไม่เป็นไร ห้องเย็นเนี่ยมันคือจุดที่พื้นข้างล่างเนี่ยต้องมีโฟมด้วย แต่ห้อง anteroom เนี่ยพื้นข้างล่างไม่ต้องมีโฟมนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เทปูนเนี่ยก็ถือว่าทำให้การใช้งานจริงเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ไม่มีการยุบตัว คือพื้นปูนแข็งแรงกว่าพื้นสำเร็จรูปแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เรามาดูห้องแรกกันเลยเนาะ ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องชิล ห้องชิลเนี่ยจะมีไว้สำหรับแช่ของที่ยังไม่แข็งมาก อุณหภูมิไม่ได้ติดลบอะครับ ประมาณ ห้า องศาไม่เกินศูนย์องศา หรือถ้าจะเกินก็ประมาณสักไม่เกินลบห้าครับประมาณนี้นะครับ โดยปกติเนี่ยถ้ามันเป็นห้องใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเราก็จะใช้เป็นพื้นปูนนะครับ แต่ด้วยลักษณะเฉพาะของงานนี้ลูกค้าค่อนข้างรีบนะครับ แล้วก็มีโอกาสรื้อถอน เราก็เลยให้ตัวเลือกให้คำแนะนำว่าอ่ะให้เลือกระหว่างพื้นปูนกับพื้นสำเร็จรูปจะเอาแบบไหนลูกค้าก็บอกว่าสำหรับเขาอะเหมาะกับพื้นพื้นมีเนียมลายพื้นสำเร็จรูปอย่างนี้มากกว่า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยี่ห้อเทคัมเช่นะครับแบรนด์อเมริกานะครับ ซึ่งก็ ค่อนข้างที่จะใช้งานในห้องที่ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากจนเกินไปได้ดีในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปเนาะ สองห้องนี้นะครับก็จะมีจุดเชื่อมตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นประตูบานสไลด์ที่บางครั้งเนี่ยอาจจะมีของที่เอาเข้า chill ก่อน แล้วก็จะมีย้ายไป freeze ก็จะเข้าผ่านประตูนี้โดยที่ว่าไม่ต้องออกไปที่ห้อง anteroom เพื่อไม่ให้ตัวสินค้าเนี่ยสูญเสียความเย็นนะครับ จะใช้งานประตูนี้เป็นหลักในการเชื่อมระหว่างห้องสองห้องนี้ครับ ห้องนี้นะครับเอาไว้แช่สินค้าที่เย็นมาแล้วนะครับ ทางเราเนี่ยเราดีไซน์ตัวห้องเนี่ยเฉพาะเหมือนกัน เพราะว่าลูกค้าเนี่ยบางครั้งบอกว่าเอ้ย ของสินค้าเราเย็นมาแล้วแต่ในการใช้งานจริงๆเนี่ยมันหนีไม่พ้นบางครั้งอาจจะมีของสดเอามาแช่บ้างอะไรบ้างเราก็ต้องดีไซน์เครื่องเผื่อไว้หน่อยนะครับสำหรับห้องนี้นะครับจะใช้เครื่องยี่ห้อ บิซเซอร์ นะครับ บิซเซอร์ เนี่ยจะเหมาะกับการที่ใช้ห้องแรงม้าประมาณสิบแรงม้าขึ้นไปผมถึงจะแนะนำให้ใช้ไซส์นี้นะครับหน้าตาคอยเย็นก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าคอยเย็นตัวนี้จะใหญ่กว่าคอยเย็นตัวนู้นนะครับซึ่งคำนวณเผื่อไว้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อการใช้งานที่เป็นของสดบ้างของแข็งมาแล้วบ้างนะครับก็สบายมากครับห้องนี้ อันนี้นะครับจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเนาะว่าระหว่างเครื่องยี่ห้อเทคัมเช่นะครับกับเครื่องยี่ห้อบิซเซอร์เนี่ยหน้าตาจะต่างกันยังไงนะครับก็ อันนี้จะเป็นเครื่อง ยี่ห้อเทคัมเช่นะครับซึ่งตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณสักสิบแรงม้านะครับจะเล็กหน่อยนะครับจะเป็นชุดที่มันดูแบบดูเป็นแพ็กเกจตัวนี้จะไม่สามารถ overhaul ได้ถ้าเกิดลิ้นเสียเกิดเราอยากเปลี่ยนอะไรประเก็นนู่นนี่นั่นอะไรขึ้นมาเนี่ยคอมตัวนี้จะ ต้องยกยกอย่างเดียวเลยไม่สามารถที่จะถอดออกมาว่าเอ้ยแกะเปลี่ยนลิ้นนะเปลี่ยนชาร์ปเปลี่ยนก้านเปลี่ยนแหวนไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ทำไม่ได้พูดถึงความคงทนระยะเวลาการใช้งานที่ยาวนานจริงๆเนี่ยก็ ต้องเป็นแบบนู้นนะครับซึ่งแบบนู้นเนี่ยจะเป็นยี่ห้อบิซเซอร์นะครับเปรียบเทียบกันระหว่างเทคัมเช่สิบแรงกับบิซเซอร์สิบสี่แรงต่างกันสี่แรงม้านะครับแต่ขนาดนี้คนละเรื่องกันเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานในระยะเวลานานๆเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นอุตสาหกรรมหนักขึ้นไปเนี่ยเราจะใช้อย่างนู้นซะมากกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวมีอีกอย่างเดี๋ยวเราไปดูตู้ไฟกันเนาะ การติดตั้งตู้ไฟนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ข้างหน้าห้องเย็นนะครับเพื่อเป็นจุดที่สามารถที่จะเปิดปิดได้ง่ายนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าพื้นที่หน้าห้องเย็นเนี่ยไม่สะดวกนะครับผมก็จะแนะนำไว้ข้างหลังตรงเครื่องเลยเพราะว่าการไว้ข้างหน้าเนี่ยมีข้อดีก็คือใช้งานง่ายก่อนเปิดห้องก่อนเปิดอะไรเนี่ยสามารถเปิดปิดได้แต่ว่าในการที่ไว้ข้างหลังมันก็มีข้อดีของมันเหมือนกันตรงที่ว่า ถ้าเราเปิดเครื่องปุ๊บเราเห็นเครื่องทำงานหรือว่าเห็นเครื่องผิดปกติหรือเสียงผิดปกติเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเราก็จะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับตู้ที่เราเลือกใช้นะครับจะเป็นตู้กระจกสองชั้น เพราะว่าตู้ตัวนี้มันสามารถที่จะป้องกันพวกสัตว์พวกนี้ที่ไม่พึงประสงค์พวกนี้เข้าไปได้นะครับ ประมาณนี้ อย่างอื่นก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกไฟที่กันน้ำกันฝุ่นด้วย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยบางครั้งคนมือเปียกๆใช่ไหมครับ ไปเปิดไฟปุ๊บเนี่ยก็อาจจะช็อตได้ เราก็ ใช้บล็อกไฟที่มันเฉพาะทางก็จะปลอดภัยกับผู้ใช้งานมากกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆนะครับของการทำงานของเรานะครับ บางที่ก็จะไม่ใช่เหมือนอย่างนี้ซะทีเดียว มีการเทปูนบ้าง มีการทำบัวบ้าง มีอะไรบ้าง แล้วแต่การที่เราคุยกันกับลูกค้า เพราะฉะนั้นเราเนี่ยลูกค้าแต่ละคนเนี่ยความต้องการไม่เหมือนกัน ลักษณะการใช้งานห้องเย็นแต่ละประเภทไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมีเงื่อนไขหรือฟังก์ชันอะไรเนี่ย เราโทรมาคุยกันสอบถามกันได้ มาช่วยกันดีไซน์นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีโจทย์ในการที่เราจะทำห้องเย็นเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจสุดท้ายแล้วพอเราได้ห้องเย็นมาห้องหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่ารู้อย่างนี้น่าจะอย่างนั้นรู้อย่างนี้น่าจะอย่างนี้บางครั้งนะครับมันสายเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้ห้องเย็นแบบไหน หรือมีวิธีการใช้งานแบบไหน หรืออยากได้ฟังก์ชันอะไรบอกเราได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าจะมีคลิปดีๆอะไรให้ทุกคนดูกันอีกนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ